ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการ ประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น รายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ ผลิตรายการโดย ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ รายการประตูมขสู่ชุมชน เช้านี้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ รายการนี้ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะครับ จากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านวิทยากรนะครับ คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิตภินันท์ศรีจักรโคตรจากสาขาการบริหารการพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านวิทยากรจะคุยกับเราในเรื่องกินอยู่อย่างไรให้ไกลมะเร็งนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก ก่อนอื่นเรามาทักทายท่านวิทยากรกันก่อน อาจารย์จิตภินันท์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการของเรานะครับ
ค่ะ
เข้าประเด็นนะครับ รายการเรามีเวลาน้อยนะครับ กินอยู่อย่างไรให้ไกลมะเร็ง เราก็รู้อยู่ครับว่าตอนนี้มันมีโรคมะเร็งมันฆ่าชีวิตคนไปเยอะมาก อาจารย์ครับ มันเกี่ยวข้องกันด้วยเหรอครับ
เกี่ยวข้อง
กับการกินอยู่มะเร็งมันเกี่ยวข้องกับการกินอยู่ของเราอย่างไร
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะ อาจารย์ต้องทราบก่อนว่าตอนนี้สถิติของมะเร็งเนี่ยเยอะมาก
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของบุคลากรทั่วไป หรือว่าแม้แต่บุคลากรทางการแพทย์ ก็มีสถิติน่าเป็นห่วงนะคะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะในส่วนของ เอ่อ อย่างสถิติเบื้องต้นที่ทราบกันมาเนี่ย คนไทยที่เสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตหนึ่งในสามเนี่ย เสียชีวิตจากโรคมะเร็งค่ะ อาจารย์ทราบไหมคะว่าโรคมะเร็งอะไรน่ากลัวที่สุด
โรคอะไร โรคมะเร็งอะไรน่ากลัวที่สุด ต่อมน้ำเหลืองหรือว่าตับ
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือมะเร็งตับเหรอคะ
ครับ
อ่า มะเร็งเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งต่างๆ มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม ใช่ไหมคะ อ่า มะเร็งที่อาจารย์บอกมะเร็งตับ อันนี้คนอีสานเจอเยอะมาก
ครับ
ซึ่งมันมีสาเหตุสืบเนื่องมาจากการเป็น พยาธิใบไม้ตับนะคะ หรือโรคตับอักเสบนะคะ ทำไมคนอีสานเป็นโรคตับเยอะคะ เพราะว่าบ้านเรากินอาหารที่เป็นโดยเฉพาะปลาที่สุกๆดิบๆมันก็เลยทำให้เกิดเป็นโรคตับ
อืม
ตับอักเสบ
ครับ
นะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะพัฒนาต่อเป็นโรคมะเร็งตับ ซึ่งจากการที่ได้ไปเป็นจิตอาสาที่วัดคำประมงจังหวัดสกลนครนะคะอาจารย์จะเห็นว่าถ้าพูดถึงโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้นานเนี่ย
ครับ
มะเร็งโรคมะเร็งตับเนี่ยมีโอกาสที่จะมีอายุยืนยาวน้อย แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราปรับพฤติกรรมที่ดีแล้วเนี่ย
ครับ
ก็สามารถทำให้ชีวิตยืนยาวอยู่ได้
ครับ
ทีนี้พูดต่อว่ากินอยู่อย่างไรมีผลไหมที่อาจารย์ถามว่า
ครับ
กินอยู่อย่างไรให้ห่างไกลมะเร็งแล้วกินอยู่ปัจจุบันนี้มันมีผลอย่างไร
ครับ
ทุกวันนี้อาหารที่เรากินนะคะถ้าเทียบกับสมัยที่ผ่านมาเด็กสมัยนี้ชอบทานอาหารอะไรคะ
ของหวาน
ของหวานหนึ่งน่าจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าไหมคะ
ขนมหรือว่าก็ถ้าอาจารย์พูดถึงเด็กก็อาจจะเป็นของหวานแล้วก็พวกที่มันผสมช็อกโกแลตหรือน้ำเชื่อมหรือขบเคี้ยวพวกนี้ผมว่าเยอะมีสีปนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ค่ะอาจารย์หนึ่งอันนี้พฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไป
ครับ
จากผู้สูงอายุสมัยก่อน
ครับ
อันนึงก็คืออาหารที่เด็กเขาทานเยอะๆเนี่ยถ้าพูดถามเด็ก ถ้าสั่งอาหารรับประทานอาหารที่เราเรียกชื่อว่าอาหารสิ้นคิดคือ
อ๋อฟาสต์ฟู้ด
อ่ะ อ่าฟาสต์ฟู้ดหนึ่งแล้วก็พวกกะเพรา ไข่เจียวซึ่งอาหารพวกนี้นะคะอ่าใช้น้ำมันทั้งนั้นในการที่จะทอด
อื ม ครับ
เหล่านี้มันเป็นเหตุให้ทำให้มีโอกาสเกิดโรคมะเร็งสูงมากเขาบอกว่าอาหารที่เลี้ยงมะเร็งเนี่ย
อืม
มีอะไรบ้าง
อื
ง่ายๆเลยนะคะหวานมันเค็มเนื้อนมไข่
ม
คนฟังฟังแล้วเอาอีกรอบนะคะหวานมันเค็มเนื้อนมไข่บางคนก็จะอุทานว่าแล้วตูจะทานอะไรเนี่ย <laughs> นะคะเพราะว่ามันหมดเลย
ถูกถูกถูก
ไอ้เจาะเจาะแต่ละเรื่องนะคะที่พฤติกรรมบริโภคที่มันเปลี่ยนแปลงสมัยนี้นะคะหวานก็คืออาหารที่มีน้ำตาลสูงน้ำตาลเดี๋ยวนี้ที่เราใช้ก็คือน้ำตาลฟอกขาวซึ่งมันเป็นสารเคมีทั้งนั้นมันมีโอกาสทำให้เกิดมะเร็งสูงขึ้น มันนะคะสมัยนี้เด็กของเราเนี่ยถามเด็กนักศึกษาว่าชอบไปทานอะไรตอนเย็นคำตอบที่ได้ก็คือ คำตอบที่ได้ก็คือ บุฟเฟ่ของเนื้อเกาหลีแล้วทานอะไรบ้าง ที่เลือกทานหมูก็เป็นหมูสามชั้น ใช่ไหมคะแล้วก็อาหารทะเลพวกนี้แหละค่ะทำให้เรามีโอกาสที่จะสะสมไม่ต้องพูดถึงเรื่องของโรคอ้วนหรือว่าพวกไขมันที่มันพอกตับหรือว่าไขมันที่อยู่ในกระแสเลือดนะคะเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว หวานมันแล้วนะคะเค็ม คนไทยเราตอนนี้โดยเฉพาะคนอีสาน รับประทานอาหารเค็มมากเขาเรียกว่า ทุกอย่างก็จะมีเกลือเป็นส่วนประกอบถามว่าส้มตำ ใส่ปลาร้าใช่ไหมคะเค็มมากไหม
สุดยอด
เค็มมากไหมคะสุดยอดของความเค็ม
เพราะว่ามันต้องหมักปลาร้าด้วยเกลือ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ มันนอกจากจะทำให้โอกาสเกิดโรคมะเร็งแล้วเพราะว่าปลาที่ใช้ในการหมักเนี่ยก็จะเป็นปลาดิบโดยเฉพาะปลาน้ำจืดของพวกเราชาวอีสานนะคะแล้วมันยังมีโอกาสทำให้เกิดพวกหนอนพยาธิที่อยู่ในร่างกายและ เชื่อมทำให้โรคไตเสื่อมด้วยนะคะอันนี้อันนี้พฤติกรรมของสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะที่ทำให้เกิด แล้วทีนี้การทานอาหาร ท่านอาจารย์พิเศษเคยบอกว่าที่เป็นคุณหมอที่ดูแลพระเทพในช่วงที่ท่านลดน้ำหนักนะคะท่านบอกว่า
ครับ
คนเราเนี่ยเวลารับประทานอาหารมื้อเช้าเนี่ยให้ทานอย่างพระราชา เพราะว่าเราจะใช้พลังงานทั้งหมด ในส่วนเวลากลางวันที่เหลืออยู่ มื้อเที่ยงให้ทานอย่างคนธรรมดา และมื้อเย็นเราจะใช้พลังงานน้อยให้ทานอย่างยาจก
ครับ
แต่ว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่อย่างนั้น พฤติกรรมที่เกิดขึ้นมันกรรม
ตอนเย็นมันมักจะเป็นมื้อหนักๆมีเพื่อนฝูงเลิกงานมาเจอกัน
ตรงข้ามใช่ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะโดยเฉพาะบุฟเฟ่
ครับ
การทานบุฟเฟ่ของพวกเราเนี่ยโดยเฉพาะนักศึกษานักศึกษาให้ข้อมูลว่าการทานบุฟเฟ่ทานอย่างไรที่ จะไม่ให้ขาดทุน เพราะฉะนั้นเราจะทานจนถึงไม่สามารถที่จะทานอีกชิ้นหนึ่งเข้าไปได้เพราะมันจะชวนเพื่อนๆออกมาทั้งหมดประมาณนั้นเลยนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นถามว่ามื้อเย็นถ้าทานแบบบุฟเฟ่หนักๆกับมื้อเย็นทานแบบข้าวหนึ่งจาน
ถูกครับถูกถูก
ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยหิวเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน
หิวเหมือนกันค่ะเพราะมันเก็บหมด
ใช่
มันเก็บอยู่ในรูปของคอเลสเตอรอลหรือไขมันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อีกส่วนหนึ่งหวานมันเค็ม เนื้อแล้วนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆเดี๋ยวนี้มัน ใส่สารเคมี เร่งเนื้อแดงนะคะอันนี้ก็น่ากลัว
ครับ
มีเด็กนักเรียนประถมนะคะชั้นประถมปีที่สามไปหาหมอเพราะว่านมตั้งเต้าหนึ่งข้าง
อืม
คุณหมอก็เลยวินิจฉัยว่าหนูทาน เค เอฟ ซี เยอะใช่ไหม เด็กตอบว่าใช่ค่ะคุณหมอก็เลยให้งดรับประทานไก่ที่ที่ใช้ฮอร์โมนในการเร่งเลี้ยงนะคะ
อืม
ผลปรากฏว่านมที่ตั้งเต้าข้างหนึ่งก็หายไป แสดงว่าในไก่ที่เลี้ยงด้วยสารเร่งฮอร์โมนเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะมีฮอร์โมนที่ทำให้เกิดฮอร์โมน
อาจจะตกค้าง
ใช่ค่ะอาจารย์ตกค้างแน่นอนค่ะในเนื้อสัตว์นะคะแล้วเราเราก็ทำให้เด็กของเราเนี่ยมีฮอร์โมน
ครับ ครับ ครับ
เพศสาวที่เกินมันทำให้นมตั้งเต้าข้างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหตุ
เกิน อืม
ให้ให้เกิดขึ้นหวานมันเค็มเนื้อนมไข่ไข่นะคะอีกอันนึงพอดีมีคนไข้ที่มาผ่าตัดที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์
ครับ
ตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขายากจนมากไข่หนึ่งฟองเขากินสามคนสามมื้อวันหนึ่งหนึ่งหนึ่งฟอง
อืม เช้าแล้วเช้าละฟองเออ
เออไม่ค่ะอาจารย์
เช้าหนึ่งฟองเที่ยงหนึ่งฟอง
เขามีวิธีไม่ค่ะอาจารย์สามคนในบ้านเนี่ยมีฟองเดียวกินสามมื้อ เขากินยังไงคะ
ก็เลยต้องใส่น้ำปลาเยอะ
ใช่ค่ะอาจารย์แล้วเวลาใช้ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆนะคะแล้วก็
ๆอ๋อ จิ้ม
จิ้มให้แค่โดนไข่แดงนิดเดียวแล้วก็ไปลงที่น้ำปลาซึ่งเป็นทะเลนะคะเขาก็อยู่ได้ทั้งสามวันพอเขาทำงานเสร็จปุ๊บอันนี้เป็นชีวิตจริงเลยนะคะอาจารย์พอเขาทำงานได้เงินมาเขากินไข่
จิ้ม ครับ อืม ครับ
ต้มเปล่าๆวันละแปดฟอง ผลปรากฏว่า
อืมชดเชย
ใช่ค่ะในสิ่งที่ความอยากที่เกิดขึ้นตั้งแต่เด็กผลปรากฏว่าเขาเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบสามเส้น
ครับ ครับ อื
ต้องได้ผ่าตัดทำบายพาสหัวใจ
ม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถามว่าพฤติกรรมมันเกี่ยวข้องอย่างไรมันเกี่ยวข้องเช่นนี้แหละค่ะ
ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์นอกจากการกินแล้วนะคะอาจารย์การอยู่การอยู่ของเราสมัยเนี้ย
ครับ
ภาวะเครียดสำคัญมาก ถามว่าวิชาชีพไหนเครียดน้อยคะอาจารย์ คนทำงานอะไร
แทบจะไม่มีอะมันก็ต้องเอาจริงเอาจังเพื่อให้เกิดผลงานแล้วก็เอองานสำเร็จมันก็ทุกทุกอาชีพผมว่าไม่มีไม่มีครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ความเครียดที่เกิดจากการทำงานทำให้เราเกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมและที่สำคัญโรคมะเร็งค่ะ
ครับ
สถิติของบุคลากรทางการแพทย์
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นมะเร็ง ถ้าเป็นพยาบาลเนี่ยจะเป็นมะเร็งเต้านมค่ะอาจารย์
อื
แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะเร็งตับกับมะเร็งปอดค่ะ บุคลากรทางสุขภาพเนี่ยเป็นเยอะค่ะอาจารย์ เพราะว่าอะไรหนึ่งความเครียดจากการทำงานที่เร่งรีบ แล้วก็ผู้รับบริการที่เจ็บไข้ได้ป่วยเขาทุกข์อยู่แล้วมาหาเรา
อืม
มาเจอเจ้าหน้าที่พยาบาลภาพลักษณ์เป็นยังไงคะ ที่โรงพยาบาลรัฐบาล
ก็
มันก็จะมีสโลแกน
ก็ ก็ค่อนข้างเฮี้ยบ <laughs> ครับก็เครียดก็ป่วยมาจากบ้านแล้วก็อาจจะต้องรอนานอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ
รอนานก็เครียดอีกเมื่อไหร่หมอจะมา
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ จะเป็นอะไรเนาะตัวจะเป็นโรคอะไร
เพราะฉะนั้นคนไข้เครียด ยิ่งคนไข้เครียดนะคะ แล้วก็ได้รับการพยาบาล ได้รับการดูแลที่ไม่ดี เขาก็จะเครียดใส่บุคลากรทางการแพทย์เพราะฉะนั้นบุคลากรทางการแพทย์ก็จะมีภาวะเครียดเยอะ
ครับ
มันก็ทำให้เกิด
คือคาดหวังซึ่งกันและกัน่ครับ
ใช ใช่ค่ะอาจารย์
ครับโอเคครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเช้านี้นะครับคุยอย่างออกรสชาตินะครับกับท่านอาจารย์วิทยากรนะครับคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิตรภินันท์ศรีจักรโคตรสาขาการบริหารการพยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเราขอพักรายการสักครู่เราจะกลับมาคุยกันว่าแล้วมันจะจริงแค่ไหนถ้าเราปรับตัวแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นไม่เป็นมะเร็งเนี่ยได้ลดลงจริงไหมท่านอาจารย์ที่มีประสบการณ์จะคุยกับเราต่อไปพักสักครู่ครับ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการ ประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นต่อรายการได้ที่ ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สาม สี่ แปด เก้า แปด สาม หรือทาง เฟซบุ๊ก ประตูมขสู่ชุมชน และท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางเราก็มีของที่ระลึกส่งตามไปให้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเรากลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการประตูมขสู่ชุมชนนะครับเรายังอยู่กับท่านวิทยากรครับคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิตรภินันท์ศรีจักรโคตรจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเมื่อกี้อาจารย์เล่าถึงการกินอยู่อย่างที่จะมีความเสี่ยงมากๆต่อการเป็นโรคมะเร็งต่างๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะความเครียดอาหารการกินต่างๆนำไปสู่การก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งนะครับตอนนี้เห็นว่าอาจารย์ก็มีโครงการดีๆด้วยนะครับว่าจะทำยังไงในการที่เขาพูดถึงเรื่องดีท็อกนะครับหลายๆคนอาจารย์ครับดีท็อกหมายถึงอะไรครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ อ่า เป็นการสวนล้างลำไส้ด้วยกาแฟค่ะอาจารย์
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้เอ่อกระตุ้นตับทำงาน แล้วก็ขับสารพิษมาออกมานะคะ แล้วก็ทำให้ลำไส้สะอาดด้วยค่ะ
ครับโดยหลักการดีท็อกหรือ detoxification หรือการล้างพิษเนี่ย ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ฟังหรืออาจจะเคยได้ยินบ้างแล้วแต่อาจจะไม่เคลียร์รบกวนท่านอาจารย์สักหน่อยอีกสักนิดนึงครับว่ามันจะปลอดภัยยังไงจริงเปล่า
ค่ะ ในส่วนส่วนตัวแล้วนี่นะคะ ประสบการณ์การล้างพิษเนี่ยทำมาแปดปีค่ะอาจารย์
แปดปีนี่ปีละครั้งหรือว่ายังไงฮะ
ค่ะ ในช่วงแรกที่ทำคอร์สจริงๆนะคะ ถ้าทำเองเนี่ยเขาแนะนำว่าอาจจะทำต่อเนื่องกันสักสองอาทิตย์นะคะอาจารย์ คือส่วนล้างทุกวันช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดตามนาฬิกาชีวิตนะคะ
ครับ ครับ
มันทำให้เกิดผลอะไรขึ้น ในในช่วงแรกที่ทำนี่นะคะ มันจะทำให้ลำไส้ของเราสะอาด รู้ได้อย่างไรว่าลำไส้สะอาด เพราะช่วงที่ขับถ่ายออกมาเนี่ย มันจะมีเมือกที่เคลือบลำไส้ออกมา มันจะทำให้เห็นเลยนะคะอาจารย์ว่ามันเป็นเมือกออกมาจากลำไส้
อื ม
และคอร์สมีมันมีคอร์ส
อาจารย์หมายถึงว่าเมือกนั้นก็แสดงว่า
มันเป็นตัวเคลือบลำไส้ค่ะอาจารย์เหมือนตะกันที่อยู่ที่ท่อน้ำประปา
อืมครับ
แต่มันสามารถทำให้มันอ่อนตัวแล้วมันขับออกมาได้ค่ะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะ มันก็จะทำให้ลำไส้เราสะอาดขึ้น และโอกาสที่จะเกิดมะเร็งลำไส้เล็กตอนตอนปลายหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่น้อยลงค่ะอาจารย์ อาจารย์เชื่อไหมคะว่าคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ถ้าไม่ตรวจร่างกาย ก็คือมีถ่ายเป็นเลือดออกมา เมื่อไหร่ก็ตามที่อาการแบบนั้นเกิดขึ้นแสดงว่ามันเป็นระยะที่สามแล้วค่ะอาจารย์ ถ้าเป็นระยะที่สี่ก็เป็นระยะสุดท้าย
อืม
การรักษามันจะยากมาก
อืม ครับทีนี้โปรแกรมหรือการดีท็อกที่อาจารย์ว่าเนี่ยน่าสนใจมากสำหรับท่านผู้ฟังอาจารย์มีโครงการยังไงครับจะจัดเมื่อไหร่ยังไงผู้ฟังสนใจจะได้โทรเข้ามาคุยในรายละเอียดมากขึ้นติดตามการบริการวิชาการลักษณะนี้เพื่อให้เขามีความสุขหรือลดความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
เรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามีค่ายล้างพิษตับและลำไส้นะคะอาจารย์ซึ่งจัดเป็นคอร์สระยะสั้น
ครับ
สองวันครึ่ง ซึ่งครั้งนี้เราจะจัดในวันที่ สี่ ห้า และ หก พฤษภาคมที่ชุดาปาร์ค
ครับ
ถามว่าใครควรจะล้างพิษตับ จากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้มานะคะ คนที่ล้างพิษตับแล้วอาการดีขึ้นจะมีใครบ้าง หนึ่ง คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง จะสามารถควบคุมระดับความดันโลหิตได้ เพราะอะไรคะ พอล้างพิษตับแล้วนี่นะคะ สิ่งที่ออกมาจากการขับสารพิษก็คืออันที่หนึ่ง ไขมัน ไขมันที่มันพอกตับ ไขมันที่มันอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกาย ในถุงน้ำดีนะคะ นิ่วในถุงน้ำดียังออกเลยค่ะอาจารย์ ในการเข้าคอร์สล้างพิษตับ
อืม
มีคนไข้ที่เตรียมจะผ่าตัด
อืม
แต่ไปเข้าคอร์สสองครั้ง อาจารย์เชื่อไหมคะว่างดผ่าตัดเลยค่ะ
อืม ครับ
และล่าสุดนี้มีพระอาจารย์หัดนะคะ ซึ่งอาจารย์นี่มีเอนไซม์ตับสูงมาก แล้วคุณหมอบอกว่ามีโอกาสเกิดมะเร็งตับเยอะมาก
ครับ
ท่านไปเข้าคอร์สสองครั้ง
ครับ
เอนไซม์ตับปกติ จนคุณหมอบอกว่าไม่ต้องมารักษาต่อแล้ว
อันนี้หมายถึงน้ำหนักลดด้วยไหม
น้ำหนักลดด้วยค่ะอาจารย์ พุงด้วยนะคะอาจารย์
อื
ที่ตอนที่ไปเข้าคอร์สตัวเองไปเข้าคอร์สที่จังหวัดบุรีรัมย์เข้าคอร์สล้างพิษตับ
ม ครับ ครับ
ตอนที่ไปเนี่ยจะมีคุณหมอด้วยนะคะอาจารย์ที่มาเข้าคอร์สล้างพิษตับ ของคุณหมอเนี่ยออกมาเป็นไขมัน ไขมันเลยนะคะ รวมถึงไขมันพอกตับ คุณพ่อคุณแม่ออกมาในลักษณะเดียวกันทั้งบ้าน
ครับ อืม
จนคุณพ่อบอกว่าเห็นไหมชวนพ่อทานแต่พิซซ่า ผลออกมาเป็นยังไง
อืม
ไขมันเยอะมาก บางคนนะคะอาจารย์ทานอาหารทอดตลอดชีวิต อุจจาระที่ออกมามันเหมือนจาระบีค่ะอาจารย์
อืม
เป็นแผงดำๆลอยอยู่
ครับ
หรือพวกเราเนี่ยของตัวเองเนี่ยมันจะมี เซลล์เม็ดเลือดแดงที่มันตายเพราะว่าเรานอนดึกและทานอาหารตอนกลางคืน
ครับ
อันนี้เยอะมากสำหรับพวกที่ทำงานตอนดึกมันจะมีเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มันตายออกมาซึ่งมันจะเหมือนกับน้ำขนมจีนค่ะอาจารย์เป็นขุ่นๆ
อืม
พอ พวกนี้ถูกขับออกมาไม่ว่าจะเป็นไขมันพอกตับไขมันที่อยู่ในตับหรือที่ในกระแสเลือดมันจะออกมาหมดค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นพวกนี้จะสุขภาพดีนอกจากนั้นยังใช้ได้ดีกับคนที่มีปัญหาโรคเข่าโรคหอบหืด
อืม
รวมถึงโรคมะเร็งด้วยนะคะอาจารย์ เพราะว่าคนที่มีเซลล์มะเร็งเนี่ยเซลล์มะเร็งธรรมดามันจะเหมือนเห็ดหูหนูขาวแต่ถ้ามันเป็นเห็ดหูหนูใหญ่แสดงว่าอันนั้นคุณเป็นมะเร็งละ
ครับ
พอเราขับออกมาเรื่อยๆค่ะอาจารย์มันก็จะทำให้ โรคต่างๆดีขึ้นแล้วสุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะอาจารย์
ที่อาจารย์บอกถึงเรื่องการเข้าคอร์สล้างพิษเนี่ยอาจารย์ครับ มันต้องไปสมัครยังไงไหมลงทะเบียนยังไงไหมเสียค่าใช้จ่าย เตรียมตัวยังไงไหมเพราะว่าเดี๋ยวรายการนี้ออกเนี่ยท่านผู้ฟังสนใจจะได้โทรศัพท์มาคุยในรายละเอียดครับเรียนเชิญอาจารย์บอกเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายหรือสถานที่
ค่ะ ได้ได้ค่ะคอร์สเราจะจัดวันที่ สี่ ห้า หก พฤษภาคมนะคะที่ชุดาปาร์ค
ครับ
ราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อคน
ครับ
รวมถึงค่าที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะสองพันห้าร้อย
ครับ
บาทต่อหนึ่งคนนะคะซึ่งสามารถ
ครับ
โทรมาสอบถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ
อีกครั้งครับอาจารย์อาจจะเร็วไป
ศูนย์แปดเก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ
อาจารย์ครับคือ คนเหล่านี้เนี่ยคือหมายความว่าก็ในเช้าวันที่สี่ก็ต้องไปเข้าคอร์สหรือว่าไปนอนที่นู่นกินอาหารที่นู่นปฏิบัติตามกฎของที่เราจะทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ถามว่ามันเป็นการอดอาหารเพื่อที่จะให้ตับได้พักผ่อนแต่ว่าไม่ได้อดจริงๆค่ะมันจะมีน้ำสมุนไพร
อืม ไปได้ทุกเพศทุกวัยไหมครับ
เอ่อจริงๆ การล้างพิษเนี่ยการสวนนะคะอาจารย์เขาจะไม่ทำในพวกเด็กที่กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นควรจะเป็นวัยวัยผู้ใหญ่อ่าใช่ค่ะอาจารย์ผู้สูงอายุยังได้เลยค่ะอาจารย์คอร์สที่คนไปส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุ
ต้อง ไปทำงาน ครับ ผู้สูงอายุที่อยู่รถเข็นอะไรนี่ไปได้ไหมฮะ
เยอะด้วยนะคะ เอ่อจริงๆถ้าไม่มีภาวะที่มัน
มีผู้ช่วยไปหน่อยก็จะดี
อ่าใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ถ้าลูกหลานพาไปก็ช่วยกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าของระยะของโรคเนี่ยสมมติว่าความดันโลหิตเนี่ยควรจะเป็นระยะที่ควบคุมได้ค่ะอาจารย์ไม่ใช่ว่าอยู่ในช่วงที่มันวิกฤตมาก
อืม
มันก็จะลำบากเพราะว่าเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เราล้างพิษตับมันจะมีอาการซ่านพิษตับคนที่มีปัญหาตับเยอะๆมันจะมีอาการซ่านพิษตับก็คือพวกวิงเวียนเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็จะมีวิธีการนวดหรือการกัวซาขับพิษออกให้ค่ะอาจารย์
ครับ อืม อืม
คือเราจะมีทีมดูแลอยู่แล้วทีมสุขภาพดูแลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอันตราย
ครับ ครับ
แต่มันจะเกิดผลดีมากกว่าค่ะ
อาจารย์ครับถามนิดนึงในฐานะที่รายการนี้เป็นทางวิชาการเนี่ยมันจะมีอันตรายไหมในโครงการที่อาจารย์ทำอยู่
ค่ะทีม
ความเสี่ยงที่จะไม่สบายหรือเกิดผลเสียต่อร่างกายของผู้ที่ไปร่วมโครงการ
ค่ะหลังจากที่เก็บสถิตินะคะจากทีมงานที่เคยทำมานะคะน้อยมากเลยค่ะอาจารย์ที่เกิด
ครับ
ที่เกิดอาการ แต่ว่าอาจจะพบอาการซ่านพิษตับสำหรับบางคนที่มีปัญหาของตับเยอะใช่ไหมคะอาจารย์เช่นเอนไซม์ตับขึ้นสูงอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอาการแบบมึนงงเหนื่อยเพลียแต่เราก็จะสามารถขับพิษให้เขาได้
อืม อืม เพราะว่าทางทีมงานก็จะเป็นบุคลากรที่มีความรู้ทางการแพทย์อยู่แล้วพยาบาลอะไร
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ใช่ค่ะอาจารย์แต่ว่าไม่มีไม่มีคนที่มีปัญหาหนักๆอยู่แล้วค่ะอาจารย์เพราะว่าเราจะดูแลก่อน
อืม ครับครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมรายการสนใจจริงๆ ก็โทรไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ให้ไว้ตะกี้ แล้วก็ได้ปรึกษาหารือกันก่อนเตรียมตัวกันก่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะร่วมคอร์สนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ
ทีนี้มันยังมีบางคนว่าเดี๋ยวถ้ายังไม่อยากเข้าคอร์สนะคะจะดูแลตัวเองยังไง
ครับ
นะคะอันที่หนึ่งเลยนะคะ
อยู่ไกลมาไม่ได้ หรือไม่มีเวลาไม่เหมาะสมอะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้ดูแลตนเองก่อนนะคะ
ครับ
ทำยังไงบ้างพฤติกรรมการรับประทานอาหารสมัยโบราณเนี่ยดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานพวกผักต้ม ผักที่อยู่ตามสวนครัวที่เราทำเองอะค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดกากใยสูงมีโอกาสที่ทำให้เกิดมะเร็งลำไส้นี่น้อยลงนะคะ
อือฮึ
ถามว่าผักสมัยเนี้ยก็ต้องเลือกหน่อยค่ะอาจารย์เพราะอาจารย์เชื่อไหมคะว่าเวลาเราลงหมู่บ้านเนี่ย มันจะมีผักแปลงนึงที่มันไม่สวยเลยเพราะว่า เขารดน้ำธรรมดาแต่ผักแปลงอื่นๆนี้เขาจะใช้สารเคมีเพราะฉะนั้นแปลงไหนที่ผักสวยงามมากๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีสารพิษเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลด้วยว่าผักผักที่เราซื้อมารับประทานเนี่ยมันปลอดภัยบ้างหรือเปล่าในสมัยนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะคะที่ทำให้คน เกิดมะเร็ง ถ้าเรารับประทานน้ำเพียงพอ โอกาสที่จะเกิดมะเร็งก็จะน้อยลงค่ะเพราะว่ามันสามารถขับสารพิษออกให้เราได้ด้วย การรับประทานน้ำของพวกเราสมัยนี้ก็รับประทานน้ำไม่ถูกต้องนะคะอ้าวทำไงดีถึงจะรับประทานน้ำได้ถูกต้องดื่มน้ำได้ถูกต้อง
ครับ
น้ำควรที่จะเป็นน้ำธรรมดาไม่ต้องแช่เย็นนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นการดื่มน้ำหลังอาหารไม่ควรที่จะดื่มน้ำเย็น เพราะหลังจากที่เราทานข้าวเข้าไปเนี่ยมันกำลังมีไฟเผาผลาญสารอาหารค่ะอาจารย์พอเราดื่มน้ำเย็นหรือน้ำโค้กเข้าไปปุ๊บ ไฟที่มันกำลังย่อยอาหารมันจะหยุดชะงัก พอมันหยุดชะงักปุ๊บอาหารมันก็จะเลิก เผาผลาญค่ะแล้วมันก็จะบูดเน่า และอาจารย์เชื่อไหมคะว่ามันจะมีลมเดินไปตามเส้น เส้นของร่างกายที่ที่เขาเรียกว่าเส้นเอ็น
อืม อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นมันจะทำให้เรามีอาการปวดกล้ามเนื้อถ้าเราออกกำลังกายน้อยเห็นไหมคะการดื่มน้ำอ่ะแล้วจะไปดื่มน้ำตอนไหน เช้าตื่นขึ้นมายังไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันเลยค่ะถ้าดื่มได้นะคะประมาณสี่แก้วดีมากของตัวเองเนี่ยดื่มน้ำสี่แก้วมันคงยากลำบากแล้วก็แบ่งดื่มสองสองคือดื่มไปเดินไปเหมือนออกกำลังกายไปด้วยนะคะอันนี้จะทำให้เราถ่ายอุจจาระดีมาก
อือฮึ อืม
และคนที่มีสิว สิวมันจะหายค่ะอาจารย์แล้วหน้ามันจะเป็นอมชมพูอาจารย์อาจารย์ไม่น่าเชื่อว่ามันแค่ผลของน้ำแล้วหลังจากนั้น หลังรับประทานอาหารดื่มให้น้อยลงดื่มแค่ครึ่งแก้วพอที่เป็นน้ำธรรมดานะคะแล้วก็ระหว่างวันอาจารย์จิบไปได้เรื่อยๆเลยค่ะให้ได้วันหนึ่งประมาณสองลิตรโอเคเพียงพอค่ะกับความต้องการของร่างกายง่ายไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
อีกอย่างอื่นๆเช่นเช่นการที่จะหลีกเลี่ยงสารพิษต่างๆ สารพิษต่างๆหรือแม้แต่แดดถ้าต้องตากแดดเนี่ย เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า ขึ้นไปช่วยได้นะคะ
ครับ
และประสบการณ์ที่ไปเป็นจิตอาสาที่วัดคำประมงอาจารย์เชื่อไหมคะว่าคนไข้ที่ไปดูแลรักษาที่วัดคำประมงเป็นคนไข้มะเร็งระยะสุดท้ายทั้งสิ้นแต่คนที่มีชีวิตอยู่รอดหมอบอกว่าให้เวลาหนึ่งเดือนให้เวลาหกเดือนไปรอตายเขาไม่ยอมรอค่ะเขาก็ไปเข้าคอร์สที่วัดคำประมงที่ดูแลคนไข้มะเร็งระยะสุดท้าย
ครับ อืม
ทำอะไรได้บ้างรับประทานอาหารที่หลีกเลี่ยงหวานมันเค็มเนื้อนมไข่
ครับ
นะคะแล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบานทำสมาธินะคะกิจกรรมบำบัดต่างๆเขาสามารถอยู่ได้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ต้องขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้เราฟังเรื่องที่จะบอกว่าอาจจะ เป็นวิถีทางหนึ่งในการที่จะเสี่ยงลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งตลอดจนมีการล้างพิษเข้ามาด้วยโดยท่านวิทยากรของเราคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตภินันท์ศรีจักรโคตรจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นผู้ดำเนินการกับทีมงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องบอกว่า
ค่ะ
วันนี้เกินคาดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขออนุญาตพบกับท่านใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ